เราอยู่ในโลกที่ต้องปรับตัวนะคะ ความรู้วิถีภูมิปัญญาเป็นต้นทุนสำคัญที่จะใช้ในการปรับตัว แล้วเอาเข้าจริงประเทศไทยมีความรู้มีภูมิปัญญาหลากหลายค่ะ โดยเฉพาะภูมิปัญญาในกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองของไทยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้อาศัยกันมานานหลายร้อยปีค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองมากกว่า หกสิบ กลุ่มชาติพันธุ์กระจายตัวอาศัยในหลายภูมิภาคของประเทศไทยรวมแล้วประมาณอยู่ในจุดที่เรียกว่ากว่า หกสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ มีชาติพันธุ์อะไรกันบ้าง หลายท่านอาจจะคุ้นกะเหรี่ยง อาข่า ม้ง เย้าลัวะ ลาหู่ ไทยใหญ่ ชาวกุย หรือว่าชาวเล รวมไปถึงชาวมันนินะคะ นี่คือตัวอย่าง รวมประชากรกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองในไทยมีรวมกันมากกว่า หกล้านหนึ่งแสนคนมากที่สุดคงจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงค่ะ ประมาณสัก สามแสน คน ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของไทย อยู่ในพื้นที่เขตป่าเขตภูเขา แล้วก็ทางฝั่งภาคตะวันตกของไทย ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ป่าเช่นเดียวกันนะคะ ที่ผ่านมาชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่มีปัญหาค่ะ เรื่องที่เราคุ้นๆก็คือมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยที่ทำกินที่ไปอยู่ในพื้นที่อุทยานหรือว่าพื้นที่ป่าต่างๆแล้วก็มีเรื่องของวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่เอาเข้าจริงเจาะลึกลงไปแล้ววิถีชีวิตของเขาผูกพันและพึ่งพิงกับป่าไม้ธรรมชาติ แต่ทั้งหมดนี้มันสวนทางกับนโยบายของรัฐนะคะ ที่ต้องการให้คนเหล่านี้ออกจากป่า ล่าสุดค่ะก็เลยมีความพยายามที่จะผลักดันร่างพรบชาติพันธุ์ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ฉบับเป็นความหวังที่จะช่วยคลี่คลายปัญหาทั้งหมดนี้นะคะในรายละเอียดมีการระบุเรื่องพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษ อะไรคือพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ถูกระบุในร่างพรบชาติพันธุ์ทั้ง ห้า ฉบับ วันนี้ชวนคุณผู้ชมทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะ พื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรม หรือที่เราเรียกกันว่าเขตวัฒนธรรมพิเศษค่ะเป็นพื้นที่ที่จะครอบคลุมทั้งจุดที่อยู่อาศัย จุดที่ตั้งของชุมชนเขตคุ้มครองวัฒนธรรมพิเศษจะครอบคลุมไปถึงการคุ้มครองภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณีคุณค่า แล้วก็กติกาการอยู่ร่วมกันนะคะ จะเน้นการคุ้มครองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพื้นที่ทางจิตวิญญาณที่เขาประกอบพิธีกรรมกันอย่างที่เราเห็นในข่าวแรก ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์สิ่งเหนือธรรมชาติ หรือว่าความเชื่อรวมไปถึงธรรมชาติที่เราจับต้องได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้มันผูกโยงอยู่กับชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ วิถีทำมาหากินของกลุ่มชาติพันธุ์ พื้นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ และอัตลักษณ์ต่างๆ รวมไปถึงมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะ มีอยู่อย่างหลากหลายค่ะ และความหลากหลายนี้เป็นความจริงของสังคมไทยนะคะคุณผู้ชม รูปธรรมที่สุดที่จะทำให้เห็นถึงความหลากหลาย อย่างเช่นเสื้อผ้า ที่แฟงสวมใส่วันนี้ก็เป็นหนึ่งในลวดลายของกลุ่มชาติพันธุ์ทางพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ภาษาก็มีหลากหลาย อาหารการกินก็มีอยู่อย่างหลากหลาย บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ที่หลากหลายของชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในการใช้ชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ซึ่งมีประชากรเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มากที่สุดในไทย สามแสน กว่าคนเนี่ยนะคะ ความหลากหลายของเขาก็คือระบบการทำเกษตรของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเขาทำแบบไร่หมุนเวียนค่ะคุณผู้ชม คือในไร่จะปลูกพืชหลายชนิด แล้วก็จะหมุนเวียนทำกันไป ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้เวลาเราพูดเรื่องไร่หมุนเวียนหลายคนเข้าใจว่าไร่หมุนเวียนเท่ากับไร่เลื่อนลอย แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะไร่เลื่อนลอยคือการผลิตการเพาะปลูกในระบบเกษตรอุตสาหกรรมปลูกเยอะๆปลูกไปปลูกตัดเผาปลูกตัดเผาในจุดจุดเดิมไม่ได้อนุญาตให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวแต่สำหรับไร่หมุนเวียนอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังตรงนี้เป็นภาพกราฟิกจำลองเพื่อให้เข้าใจการทำไร่หมุนเวียนนะคะไร่หมุนเวียนของกลุ่มชาติพันธุ์ตามชื่อเลยค่ะทำแล้วหมุนเวียนไล่กันไปปีหนึ่งทำตรงนี้เมื่อหมดฤดูกาลแล้วจะไปเพาะปลูกใหม่ในอีกไร่หนึ่งที่อยู่ห่างหรืออยู่ใกล้กันแต่มันคนละพื้นที่กันนะคะคำถามคือทำไมต้องทำแบบนั้นเพื่อให้ไร่จุดเดิมที่เคยปลูกในปีนี้ได้ฟื้นตัวตามธรรมชาติซึ่งวงรอบในการหมุนเวียนก็จะอยู่สักประมาณ ห้าถึงสิบ ปีจะหมุนกลับมาทำจุดเดิมนี่คือระบบการทำไร่หมุนเวียนที่ให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวและเป็นวิถีที่สืบทอดกันมา ทั้งหมดที่เล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองนะคะมันต้องอาศัยความเข้าใจต้องอาศัยการอธิบายเพื่อให้คนในสังคมเข้าใจและอาศัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้สิ่งสำคัญคือเข้าใจเพื่อไม่ให้วิถีเหล่านี้สูญหายไปค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของการประกาศและสถาปนาเขตวัฒนธรรมพิเศษกลุ่มชาติพันธุ์เขตวัฒนธรรมพิเศษกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงซึ่งทำตามมติครม.สาม สิงหาคมมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่รูปธรรมวันนี้ยังเกิดขึ้นไม่ได้ทั้งหมดนะคะจากปี ห้าสาม ถึงวันนี้มีการประกาศเขตวัฒนธรรมพิเศษนำร่องไปแล้ว สิบห้า พื้นที่ค่ะคุณผู้ชม สิบห้า พื้นที่อยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะมีหลายจุดที่ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size แล้วก็รายงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นำร่องกันในจุดสำคัญสำคัญโดยเฉพาะพิกัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ด้วยค่ะคุณผู้ชม จุดที่ปักหมุดรายงานเข้ามานะคะนี่ค่ะ ทั้งบ้านห้วยหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายที่บ้านมอวาคีอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะอยู่ด้านบนพิกัดภาคเหนือของประเทศไทยบ้านเลตองคูอำเภออุ้มผางจังหวัดตากหรือว่าจะเป็นบ้านดอยช้างป่าแป๋ ซึ่งภายหลังประกาศพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษไปแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่เขารู้สึกว่าเขาได้รับความสนใจจากภาครัฐก็อุ่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตตามวิถีบรรพบุรุษ มีคนให้ความสนใจเรื่องการฟื้นฟูวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมือง แต่คุณผู้ชมคะ อย่างไรก็ตามพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษยังขาดค่ะ ขาดแนวนโยบายในการพัฒนาที่ชัดเจนถ้าเทียบกับการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนของประเทศไทยในหลายๆจุดนะคะ นี่เป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านนโยบายที่เกิดขึ้นและนำมาสู่การผลักดันร่างพรบที่เราเรียกกันชื่อย่อๆว่าร่างพรบกลุ่มชาติพันธุ์ หลายกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่กว่าจะได้พื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษเขาใช้ความพยายามอย่างมากนะคะคุณผู้ชมในการเตรียมความพร้อมไม่ใช่ชี้แล้วประกาศได้เลยมีหลายขั้นตอนกระบวนการก่อนจะมีการประกาศเขตวัฒนธรรมพิเศษกันค่ะ